ดึงบักแฮงมึงยันนี่ จัดเลย <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ ได้ลุ้นครับ ได้ลุ้น เนี่ย โอ้ มึงยันดึงอยู่มาคันกองเนี่ย <laughs> ฮะ เอาขึ้นมาแม่ <laughs> เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา มันติดหรือบ่ มันจะติดเลยได้นี่ครับ เดี๋ยวมันลุ้นกันครับผม เอาละครับ ได้ลุ้น ได้ลุ้น <laughs> มันอยู่หรือบ่ บ่มัด มึงอย่าดึงแฮงคักอีหลี มึงอย่านี่ จะมาคันกองแหม มิดเลยครับ ดึงเทื่อเดียว น่าจะอยู่มั้งเนี่ยครับ เอาครับ มาลุ้นเบิ่งครับ อยู่บ่อยู่ เอาละครับ <laughs> มาหมดขึ้นมาแล้วครับ วิว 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 โอ้ มาแล้วครับ อุ้ย หนึ่งแต้มครับผม โอ้โห เอาละครับ ปลามาแล้วครับ หนึ่งแต้ม โอเค โอเค ไซส์นี่ก็ถือว่าไซส์งามเติบอยู่ครับ ปลาขาวอะ โอ้ ปลาแบบนี้แล้วครับ
ใส่ถุงมา
ย่างแซ่บเด้ ปลาแบบนี้ หนึ่งแต้มจัดไปแล้วครับ บ่าวมอด ให้โชคให้หมาน แหกโชคแหกหมานแล้วครับ หนึ่งแต้มครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกัน ไปยาวๆครับผม หลังที่สองกำลังตอดครับ แต่บ่ทันได้ตอดแฮงปานใดครับ มีโอกาส มีโอกาส แล้วก็เริ่มตอดแฮงเข้า แฮงเข้าแล้ว เริ่มดึงแล้ว ลุ้น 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 เออ ดึงแฮงเลย เอาปลายเบ็ดโกงไปเลย เอาละครับ เริ่มแฮงแน่แล้ว เอาละ เอาละ เบิ่งดูระบบบ่าวมอด เอา บ่าวมอดพิจารณาแล้ว ปีนไหน ให้ดึงยังไง โอ้โห ตะวัดแล้วครับ อยู่บ่อยู่ ลุ้นกันครับ ลุ้น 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 ไปแล้วครับ หลุด โอ้ย บ่อยู่ครับผม ผ่านเลยครับ ผ่านเลย แต้มสอง ไม่ว่าแม่นสิอยู่นะครับเนาะ บ่อยู่ครับผม เอาใหม่ครับผม ดึงแฮงอยู่เด้ เอาละครับ แต้มที่สอง หลังที่สองครับ เบิ่งลุ้นกันครับ โอ้ ดึงแฮงเติบอยู่ อยู่บ่เนาะ ไปแล้ว ยังไงคือนิ่งเดี๋ยวบัดนี้ อย่าฟ้าวไปบายมัน อย่าฟ้าวไปบายมัน ให้มันดึงมาอีกหน่อยไง ให้มันดึงแบบโกงลงไปเลยนะ <laughs> จะไปแล่นมึงอย่างนี้ <laughs> มาหมดแล่น <laughs> เกือบหัวสักกับมึงอย่างนี้ครับ โอ้ ดึงแฮงเติบอยู่เด้ <laughs> แต่ดึงเทื่อเดียวมิดเลยนะ เฮ้ย จังใดเนี่ย ลุ้นครับลุ้น เงียบแต่บาดเนี่ย เอาอีกบาทนะ ดึงอีกบาทนี่นี่อยู่แท้ ไปแล้วบ่ จังได๋ มิดเลยไหม บ่หมด ฮะ ว่า ดึงแฮงเติบนะ รอบย่านเนี่ย กึกกึกกึกเลย ปลาเริ่มเข้าแล้วครับท่านผู้ชมครับ เริ่มสิมีตอดมีหยังแล้ว แต่ว่าหลังริมยานี่ โอ้ ดึงแฮงคัก แต่ดึงทีเดียวแล้วเลย มิดเลย แม่นติดแล้วบ่ บ่หมด เดี๋ยวจะพาไปบายมัน โอ้โห เอาไหม เอาไหม นี่ไหน มันทักทายผมอยู่บ่ บ่หมด เอาเลย ติดเลยนั่น บ่หมด เอาเลยครับ บัดนี้ ลุ้นกันครับผม ปีนี้เนาะ เนาะ อยู่บ่เนาะ โอ้ย แต้มสองเหมือนกันครับ ลุ้นกันครับ แม่นหลุดหรือบ่ อยู่บ่ อยู่บ่ บ่หมด ฮะ โอ้ย ได้อยู่ครับผม เอาเลยครับ แต้มสองครับ มาแล้วครับ โอ้ สุดยอดครับผม
สองครับ
แต้มสอง แต้มสองครับ
ได้งามๆ
โอ้ ลุ้นหลังหนึ่ง ติดอีกหลังหนึ่งเนาะ โอ้ มาอีกแล้วครับผม แต้มสอง บ่อดเข้าแล้วครับ มื้อนี้บ่อดเข้าแล้ว อย่างน้อยก็ได้จี่ได้ปิ้งแล้วครับมื้อนี้ <laughs> โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยวมาลุ้นอีกหลังหนึ่งครับผม บ่หมดผู้เดียวครับ <laughs> บ่หมดจัดอีกแล้วครับ ใส่งามๆครับผม แต้มสองครับ เอาไว้ ไว้ มันอยู่หรือบ่ แต้มสามครับผม แต้มสาม โอ้ ปลาเริ่มเข้าครับผม ปลาเริ่มเข้า ลุ้นกันไปครับผม ลุ้นกันไปยาวๆครับ เริ่มเข้าแล้วครับ ปลาเริ่มเข้าแล้ว แต่ว่าดึงแฮงอยู่ยานนี่ บ่หมด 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 เออ มันติดแล้วมั้ง โอ้ ดึงแฮงเติบอยู่เด้ นั่นน่ะ เป็นนะครับ แต้มสามครับผม มาลุ้นกันครับผม โอ้ บ่ถืกว่ะ บ่อยู่เนาะ แต่ว่าดึงอยู่เด้ โอ้ ติดอยู่ครับผม โอ้ แต้มสามครับ ติดอยู่ครับ <laughs> ว่าดึงอยู่อาจารย์เนี่ย โอ้ สุดยอดครับผม แต้มสามครับ โอ้ สุดยอดเลย บ่าววัดจัดไปครับ แต้มสาม ติดๆครับผม แต้มสอง แต้มสาม มาแบบติดๆเลย โอ้ เอาละครับ ดึงขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ ปลาเริ่มเข้าแล้วครับ งานนี้สนุกกันแท้แล้วครับ งานนี้ได้สนุกกันแท้ครับ